พี่มีกี่รังคะ
มีมากกว่าหกร้อยรังค่ะ ช่วงที่เราเปิดเขาจะอาจจะโจมตีเรานิดนึง
โจมตีด้วย
ใช่ค่ะ เดี๋ยวหนูจะได้วิ่งแล้ว เราจะคิดหนึ่งรังเนี่ยสามสิบบาทต่อรังต่อวัน
ค่ะ
ค่ะ พื้นที่กี่ไร่ใช้กี่รังก็คูณเข้าไปค่ะ ปีนี้เป็นเป็นพันรังเลย
ว้าว อ๋อ งี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อย่างนั้นเลย
<laughs> สุดอึ้งทึ่งทั่วไทยวันนี้นะคะ เราจะพามาเก็บน้ำผึ้งจากรังมากกว่า หนึ่งพัน รังค่ะ และผึ้งเยอะขนาดนี้แน่นอนนะคะ ไม่ได้ไปที่ไหนเราอยู่กันที่จังหวัดราชบุรีอำเภอสวนผึ้ง และข้างๆวอลลิ่งตอนนี้คือพี่รินคนเลี้ยงผึ้งสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่พี่รินสอนหนูใส่นะหนูเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้
เดี๋ยวพี่ใส่มั่ง
พี่รินคะผึ้งที่เราจะไปเก็บน้ำผึ้งจากรังเขาวันนี้เป็นผึ้งอะไรคะ
อ่าจริงๆแล้วเป็นผึ้งจิ๋วชนิดที่ไม่มีเหล็กใน ถ้าผึ้งทั่วไปเราจะเรียกว่าบีถูกไหมคะแต่ตัวนี้เราจะเรียก
ค่ะ ค่ะ
stingless bee หรือคนไทยเรียกว่าชันโรง
เขาบอกว่าชันโรงนี่ปกติมันไม่ดุเหมือนผึ้งทั่วๆไปใช่ไหมคะ
แล้วแต่สายพันธุ์ค่ะของเรามีมากกว่าห้าสายพันธุ์
อ๋อ
บางสายพันธุ์ก็คือดุมาก บางสายพันธุ์ก็คือไม่ดุเลย
ค่ะ อะไรอย่างวันที่เราจะไปเก็บวันนี้เป็น
พันธุ์อิตามาค่ะ
อิตามะ
ค่อนข้างดุ
แหมเราเข้าไปเก็บนี่เยอะไหมคะอิตาม่ารังหนึ่งนี่เขามีกี่ตัวคะ
หลายพันตัวค่ะ ช่วงที่เราเปิดเขาจะอาจจะโจมตีเรานิดนึง
โจมตีด้วย
ใช่ค่ะ
พี่มีกี่รังคะ
มีมากกว่าหกร้อยรังค่ะ สู้ไหม
นะ
สู้เก่งอยู่แล้ว
<laughs> โอเคเดี๋ยวไปลุยกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะวอลลิ่งกับพี่รินก็อยู่กันในโซนของชันโรงอิตาม่าเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านหลังแล้วที่เห็นแบบเป็นเสาต้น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 อันนี้ก็คือเป็นอิตาม่าทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ
อุปกรณ์ในการเก็บเรามีอะไรบ้างคะ
ก็ถ้าเป็นสายพันธุ์ใหญ่เนอะเราจะใช้เครื่องดูดนะฮะ
เริ่มจากนี้ก่อน
suction ตัวนี้ แล้วก็จะใช้ forceps ตัวนี้ในการเปิด
เปิดอะไรคะ
เปิดถ้วยน้ำผึ้ง
ได้ค่ะหนูพร้อมแล้วค่ะ
<laughs> วันนี้อากาศปิดนะคะ น้องอาจจะไม่ค่อยบินเท่าไหร่ โชคดีของเรา
เพิ่งเคยเห็นรังผึ้งจริงๆเงี้ยมันเหมือนเอเลี่ยนเลยค่ะ
อันนี้เดี๋ยวพี่ลินจะให้หนูดูดเองเลยนะคะ พี่ลินจะเปิดเครื่องให้ แล้วเดี๋ยวพี่ลินเปิดถ้วยให้เห็นไหมอันนี้หนูก็สามารถดูดจากนี้ได้เลย
อ๋อ
นี่
ไม่ตื่นเต้นอ่ะ
ใส่ได้ อ่า ใส่ไปเลยค่ะ
เราต้องดูดจนเกลี้ยงเลยไหมคะ
ไม่ค่ะ เราจะดูดแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรังนะคะ ที่เหลืออีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะเก็บไว้
ทำไมเราต้องเหลือไว้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
เอาไว้ให้น้องค่ะ เวลาน้องออกไปหาอาหารไม่ได้
อ๋อ
เวลาฝนตกน้องออกจากรังไม่ได้ น้องก็จะได้มีเสบียง
และนี่คือน้ำผึ้งนะคะที่เราดูดมาได้นะคะจากรังของชันโรงอิตาม่านะคะนี่โบลิ่งดูดไปตั้งหลายอันน่ะมันได้มาแค่นี้เองอะค่ะ
ใช่ค่ะ มันต้องใช้ปริมาณเยอะค่ะ กว่าจะได้หนึ่งลิตร
อย่างถ้าเกิดสมมติเราอยากได้หนึ่งลิตรจริงๆอย่างเงี้ยต้องประมาณกี่รังอะคะ
ห้ารังค่ะ
แล้วแล้วเราจะทำยังไงกับรังที่เราดูดแล้ว
เดี๋ยวน้องๆตัวงานค่ะ เขาจะเข้ามาซ่อมแซม
ค่ะ อ๋อ
เข้ามาซ่อมแซมในส่วนที่เราเจาะเขา
อ๋อเขาก็จะกลับมาซ่อมแล้วมันก็จะปิดกลับมาเป็นกลมๆที่มีน้ำผึ้งเหมือนเดิมอะคะ
เหมือนเดิม เหมือนเดิมแล้วเขาก็จะเก็บน้ำผึ้งเข้ามาเติมลงไปเหมือนเดิม
อ๋อ อีกนานไหมคะกว่าเราจะได้น้ำผึ้งรอบใหม่
ถ้าเกิดว่าเราต้องการให้น้ำผึ้งมีสรรพคุณดีนะคะ เราควรทิ้งไว้ประมาณ
ค่ะ
หก เดือนถึงหนึ่งปี
อุ้ยแสดงว่าปีนึงเนี่ยอย่างมากเก็บได้สองหนเท่านั้นเอง
สองครั้งใช่ใช่
อันนี้เป็นชันโรงตัวค่อนข้างใหญ่นะคะก็คืออิตามาแต่ว่าเมื่อกี้พี่รินบอกว่ามีพันธุ์ตัวเล็กด้วยวอลลิงว่าถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดู
ใช่ ด้านนู้น
วิธีการเก็บพันธุ์ตัวเล็กต่อ
ด้านนู้นเลย
นี่ไหมคะดุน้อยกว่าใช่ไหมคะ
ได้ ดุมากกว่า
ดุมากกว่าอีกเหรอคะ
<laughs> ดุมากกว่าค่ะ เดี๋ยวหนูจะได้วิ่งแล้ว
อันนี้คืออีกจุดหนึ่งค่ะอีกพันหนึ่งอันนี้ชันโรงพันธุ์อะไรคะ
อันนี้เป็นเตตะกอนูล่าก็คือพันธุ์เล็ก แต่ว่าเป็นลาวิเซปไข่จะเป็นแผงๆ
เขาดูตกใจอะเขาออกมาเยอะมากเลย โอ้ย
นี่คือความสวยงามของเขา นะนี่คือน้ำหวาน
รังเขาเป็น อ๋ออันนี้คือน้ำหวานอะไรอันนี้ล่ะคะ
อันนี้เป็นเกสร จุดนี้จะเป็นส่วนของไข่อ่อน อันนี้จะเป็นส่วนของไข่แก่เห็นไหม
ก็คือเดี๋ยวเขาจะฟักออกมาเป็นตัวเล็กๆเล็กๆที่บินอยู่ตอนนี้
เป็นตัวงานที่บินอยู่ตอนนี้
อ๋อโอเคค่ะ
ที่กำลังโจมตีเราอยู่ตอนนี้ มันเกาะหนูละ
ใช่มันเกาะพี่เหมือนกันค่ะหนูก็กำลังดูอยู่มันเกาะเต็มไปหมดเลยค่ะตอนนี้วิธีการเก็บแตกต่างจากจากตัวชันโรงตัวใหญ่ไหมคะเพราะว่าอันนี้ไข่เขาดูแบบน้ำที่เก็บเขาเรียกว่าอะไรที่เก็บน้ำหวานมันดูเล็กกว่ามากๆเลย
ถ้วยน้ำหวานเล็กกว่าถูกต้อง
ค่ะ
อันนี้เวลาเก็บเราจะใช้เกียง ลองดูนะ ลองดูพี่ลินเอาให้
อ๋อ อันนี้หลักการคือเหมือนเดิมไหมคะว่าต้องเหลือให้เขา สามสิบเปอร์เซ็นต์
เหมือนกันค่ะ
เดี๋ยวนะ
โอ
วอลลิ่งว่าว้อลลิ่งอ่ะเคยเห็นน้ำผึ้งที่เขาขายแล้วมันมาพร้อมรังผึ้งอ่ะว่าให้กินแบบทั้งน้ำผึ้งทั้งรังเลยมันคือแบบนี้ป่ะคะ
เราสามารถกัดได้ ตัวนี้ก็ฆ่าเชื้อในปากได้ แต่ตัวนี้เป็นยาง ยางไม้ เราจะต้องคายทิ้ง
จริงๆอยากลองให้ดูนะคะแต่ตอนนี้ไม่น่าถอดหน้ากากได้เพราะว่ามัน
<laughs> ถอดไม่ได้ค่ะ
เพราะมันเยอะมากตัวชันโรงที่เป็นตัวงานแบบนี้อายุเขาอยู่นานแค่ไหนอะคะ
อยู่ประมาณ สองร้อย กว่าวันเอง
แล้วเราตัวที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะตัวหัวหน้าค่ะ
นางพญาอายุไข่อยู่ที่ สิบถึงยี่สิบห้า ปีเลย นางพญาจะไข่วันละ ร้อยถึงร้อยห้าสิบ ฟอง แล้วพอนางพญาเขาจะเกษียณอายุเขา เขาจะไข่นางไว้ เพื่อเป็นนางพญาในรุ่นต่อไปด้วย
ถึงแม้ว่าไม่มีเหล็กใน แต่ชันโรงมีฟันกรามที่แข็งแรง พวกมันจึงใช้การกัดเป็นการจู่โจมแทน ทำให้ทุกครั้งที่จะเก็บน้ำหวาน พี่รินจะล้างมือฆ่าเชื้ออุปกรณ์ทุกอย่างเพื่อให้ชันโรงปลอดภัย ส่วนต่อไปพี่รินจะทำการขยายรังเพื่อเพิ่มจำนวนชันโรงให้มากขึ้น ซึ่งจะไปทำกันที่พันขนเงิน ความดุไม่แพ้สองชนิดแรกเลยแหละครับ
นี่เลย
โอ้โฮพี่ลินใช้มือเลยเหรอคะมันไม่กัดเหรอคะ
ใช่ พี่ลินชินแล้วค่ะ
นี่หนูเจ็บนิดๆนะเนี่ยหนูรู้สึกมันแบบจึ๊บๆตรงเนี้ยอ๋อเราก็หยิบแยกใส่กล่องแบบนี้เลยเอาไปทั้งยวงเลย
ใช่ ถูกต้องเลย นี่ ส่วนของกลุ่มไข่ เราจะไว้โซนด้านท้ายของรัง เขาอยู่รูปไหนเราเอาไปรูปนั้นเลย
พยายามเอาไปเป็นชิ้นเดียวกันให้ใหญ่ที่สุด
พยายามให้ได้หนึ่งฝ่ามือ อันนี้ก็จะมีไข่นางพญาด้วย น้องโบเห็นไหม
ค่ะ
อันนี้รังนี้พี่ลินจะไม่เอาไป เพราะว่าตรงนี้มีปริมาณมาก เขาสามารถสร้างเซลล์ไข่ฉุกเฉิน แล้วก็พัฒนาเป็นนางพญาได้ แล้วเดี๋ยวพี่ลินจะเอาส่วนของอาหารไป
อาหารก็คือตัวน้ำผึ้ง
ใช่ พี่ลินจะใช้น้ำผึ้งทาเครื่องมือก่อน
ทำไมอะคะ
ฆ่าเชื้อค่ะ น้ำผึ้งมีสารฟลาโวนอยด์นะ ฆ่าเชื้อที่เครื่องมือได้ นี่คือส่วนของอาหารที่เราจะเอาให้เขา จะวางโซนด้านหน้าของรังนะคะ อืม แล้วก็พี่ลินจะเอาส่วนของชัน นี่ค่ะ ทำมาจากยางไม้ พี่ลินจะป้ายไว้ตรงนี้นะคะ อันนี้พี่ลิน
อ๋อให้เขาเข้าออก
ใช่ เวลาขยายรังพี่ลินจะเอาไปแค่นี้
เมื่อจบการขยายรังและเก็บน้ำผึ้งเราก็จะเดินทางลงจากเขาอีกเกือบสองชั่วโมงไปยังบ้านของพี่รินที่อำเภอวัดเพลงเพื่อทำการบ่มน้ำผึ้งซึ่งขั้นแรกก็จะต้องแยกชันโรงที่ติดมาซะก่อนโดยชันโรงเหล่านี้ก็สามารถนำกลับไปเลี้ยงต่อได้อีกด้วย
เขาจะเริ่มไหลออกมาเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ
อา
แล้วก็ปล่อยเขาหยดอยู่อย่างเงี้ย บางทีใช้เวลาประมาณ สองสาม วันเลย
พอเราลองน้ำผึ้งออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเอาไปทำอะไรต่อคะ
ก็เดี๋ยวเราเอามาบ่ม บ่มโดยการใช้ขวดแก้วนะคะ เพราะเราจะไม่ใช้พลาสติก
ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็เสียบด้วยจุก airlock เหมือนกันบ่มไวน์
ค่ะ
ตรงนี้จะเกิดก๊าซปฏิกิริยาเคมีที่ยีสต์ทำงาน เขาก็จะระเหยออกไปแต่ไม่ตีกลับ
ค่ะ อา
ใช้เวลาประมาณหกเดือนค่ะ
รสชาติมันเปลี่ยนไปไหมคะ
เปลี่ยนค่ะ น้ำผึ้งสดก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
เปลี่ยนยังไงคะ อันไหนอร่อยกว่ากันคะ
อ่า ถ้าเทียบความอร่อย ความสด น่าจะรู้สึกถึงความอร่อย แต่ถ้าเรียบเทียบเรื่องสรรพคุณ การบ่มเนี่ย มันจะเพิ่ม อ่า โปรไบโอติก อ่า แต่รสชาติก็จะเข้มขึ้นนิดนึง
อ๋อ
เพราะว่าความชื้นหายไป
โอเคค่ะ
บรรจุขวดได้เลย
อันนี้เป็นน้ำผึ้งสดๆโพลี่อยากชิมอ่ะ
ถูก
เพราะว่า
อันนี้ยังไม่ผ่านการบ่ม
เพราะว่าในชีวิตไม่เคยเขาเรียกว่าอะไรกินแบบสดๆ
เดี๋ยวขอช้อนหน่อยค่ะ
ส่วนมากเราถ้าเราซื้อกันตามห้างตามอะไรที่มันใส่ขวดก็จะเป็นที่มันบ่มมาแล้วทางนั้นถูกไหมคะ
ถูกเขาจะไล่ความชื้นเสร็จแล้ว
ขออนุญาตนะคะ
ชิมเลยค่ะ พี่ลินขอวาง
อืมอร่อยอ่ะ มันไม่เหนียวเลยอ่ะ มันมันนุ่มๆแล้วมันหวานน้อยๆอ่ะ
ใสๆ
ไม่แสบคอใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะดี
ใช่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 ไม่หวานไม่หวาน
โอ้ยอร่อยอ่ะ
รสชาติจะต่างจากน้ำผึ้งทั่วไปแต่หนูลองชิมอันนี้ไหมที่เราดูดมาอิตามา
อ่ะโอเคค่ะ เราผึ้งตัวเล็กกับผึ้งตัวใหญ่รสชาติน้ำผึ้งให้ต่างกันไหมคะ
ต่างกันค่ะเนี่ยเดี๋ยวหนูจะชิมตัวนี้ ตัวนี้จำได้ไหมตัวใหญ่
อันนี้ผึ้งตัวใหญ่
เออ
อันแรกที่เราไปดูดออกมาอีตามา
อิตามา
อันนี้เปรี้ยว
<laughs> ใช่ใช่
เปรี้ยวกว่า
รสชาติเป็นที่สายพันธุ์
เฮ้ย อันเนี้ยค่ะ ถ้าเอาไปชงแบบน้ำผึ้งมะนาวโซดาวันนี้ก็ไม่ต้องใส่มะนาวเลยนะ
สบายเลย ไม่ต้องใส่
แค่เอาตัวเนี้ยใส่โซดาแล้วคนๆชงอ่ะ มันเป็นน้ำผึ้งมะนาวโซดาได้เลย โดยที่ไม่ต้องใส่มะนาว เพราะมันมีความเปรี้ยวอยู่ในนี้แต่มันเป็นเปรี้ยวแบบไม่แหลมด้วยอ่ะ อร่อยอ่ะ
ถูกแต่ตัวนี้มันจะเป็นตัวสดถูกไหมคะ
ค่ะ
อันนี้คือตัวที่บ่มแล้ว เห็นไหมจะหนืดกว่า
อ๋อ
อิตาม่าเหมือนกัน แล้วหนูจำรสชาติเมื่อกี้ได้ไหม
ค่ะ จำได้อยู่ค่ะ
อ่า ลองสิ เกิดจากแหล่งเลี้ยงด้วย
อืม เปรี้ยวอมหวานแบบนุ่มๆ
อืม
แต่แอบรู้สึกว่ากลิ่นเหมือนไวน์อ่ะ กลิ่นความไวน์ปนอยู่แบบหางๆหน่อยๆใช่
มันเกิดจากกระบวนการบ่ม
วอลลี่สังเกตเห็นนะที่ที่เราอยู่ตรงเนี้ยจริงๆแล้วมีกล่องเลี้ยงเยอะมากเลยนะคะ ทั้งฝั่งข้างหลังตรงเนี้ย แล้วก็โซนลึก่ไปอีก
ใช
ในเมื่อเราก็สามารถเลี้ยงที่นี่ได้ทำไมเราต้องไปเลี้ยงบนเขาไกลๆแบบนั้นด้วยอะคะพี่ริน
อ่า บนเขาถ้าเกิดว่าน้องได้สังเกตจะเห็นว่าเป็นตัวใหญ่ ตัวใหญ่เนี่ยเขาต้องการความชื้นมาก ความเป็นธรรมชาติสูง ซึ่งตรงเนี้ยเวลาฤดูร้อนเนี่ยอุณหภูมิอยู่ที่ สี่สิบสอง เขาอยู่ไม่ได้
ค่ะ
แล้วก็อย่างตัวอิตาม่าเนี่ยสำคัญเลย พี่ลินจะไม่ไว้ตรงนี้ เพราะตรงเนี้ยเป็นจุดรับแขก อิตาม่าเขาดุใช่ไหมคะ
ค่ะ
เขาก็อาจจะกัดลูกค้าได้ เราก็เลยต้องไปเลี้ยงบนเขา อยู่ตรงโซนนู้นนะคะ พี่ลินเลี้ยงเพื่อขยายพันธุ์และเก็บน้ำผึ้งอย่างเดียว
น้ำผึ้งชันโรงที่ผ่านการบ่มครบ หก เดือน จะมีราคาขายเท่ากับทุกสายพันธุ์ สองร้อย มิลลิลิตร หกร้อย บาท ห้าร้อย มิลลิลิตร หนึ่งพันห้าร้อย บาท ส่วนชันของมันก็สามารถนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆได้อีกด้วยแหละครับ แต่การสร้างรายได้จากชันโรงยังมีอีกหลายอย่าง มีอะไรบ้างไปฟังพี่รินกันต่อเลยครับ
นอกเหนือจากรายได้ของน้ำผึ้งที่เราได้จากชันโรงที่ขายในลักษณะเป็นขวดๆแบบนี้ค่ะ มีรายได้จากทางอื่นที่เราได้จากผึ้งอีกไหมคะ
ได้จากส่วนประกอบอื่นๆที่เป็นอุปกรณ์การเลี้ยง
ค่ะ ค่ะอ่า
นะคะ อย่างเช่นตัวแม่พันธุ์ แม่พันธุ์เราก็จำหน่ายให้กับเกษตรกรที่เอาไปผสมเกสรให้กับพืชผลกล่องเลี้ยง แล้วก็ส่วนของขาตั้งด้านหลังหนู แล้วก็ยังมีหลังคาด้วย
อย่างในกล่องอ่ะเขาเขาเขาจะได้ตัว
แม่พันธุ์ใช่ไหม
แม่พันธุ์ไปเหมือนที่เราแบบทำกล่องแยกเลยไหมคะ
ก็จะมีแม่พันธุ์แล้วก็มีไข่ในปริมาณที่มาก
อ๋อ
พร้อมที่ลูกค้าจะนำไปแยกขยายได้เลย
ปีปีหนึ่งมีคนติดต่อเข้ามาซื้อ
เยอะค่ะ
เยอะไหมคะเกี่ยวกับแม่พันธุ์
เยอะค่ะเยอะเยอะ เอ่อ ปีนี้เป็น เป็นพันลังเลย
แล้วนอกจากน้ำผึ้งอุปกรณ์ต่างๆในการเลี้ยงรวมถึงแม่พันธุ์มีอย่างอื่นอีกไหมคะ
มีกรณีเช่าแม่พันธุ์ค่ะ
ที่เช่ายังไงโบลิ่งไม่เข้าใจค่ะ
อ่า สมมุติว่าเขาผสมเกสรลำไยนะคะ
ค่ะ
สิบวัน เราจะคิดหนึ่งรังเนี่ย สามสิบบาทต่อรังต่อวัน พื้นที่กี่ไร่ใช้กี่รังก็คูณเข้าไป
เช่าผึ้งเราเพื่อไปผสมเกสรแต่ผลพวงเราได้น้ำผึ้งกลับมา
ใช่ แล้วเราก็มีรายได้จากการปล่อยเช่า
อ๋อ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะทั้งอยากซื้อสินค้าอยากซื้ออุปกรณ์หรือว่าเช่าเนี่ยติดต่อได้ที่ไหนบ้างคะพี่ริน
เพจรินชูชันโรงบ้านบางกล้วยนะคะ แล้วก็ยังมีช่อง YouTube ช่อง TikTok หรือติดต่อที่เบอร์โทรก็ได้ค่ะ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า แปด ห้า เก้า สอง เก้า แปด ค่ะ
อ่าโอเคอ่ะเดี๋ยวเสิร์ฟอะไรจัดโบมาถ่ายกิน
และถ้าหากชื่นชอบคลิปของเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้ในทุกช่องทางเลยนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่มีเคสดีๆ เคสเด็ดๆ สามารถแนะนำกันมาได้ผ่านทาง inbox ของแฟนเพจรายการเช่นเดียวกันค่ะ
และสำหรับผู้มีอุปการะคุณนะครับ อยากจะสนับสนุนคลิปของเรานะครับ inbox มาได้นะครับในสุดอึ้งทึ่งทั่วไทยเราได้เลยนะครับผม
แล้วเดี๋ยวเราจะชิมสดๆนะคะ นี่เอาหลอดจิ้มลงไปได้อย่างนี้เลย
อืม อร่อยอ่ะ ดูดอีกได้ไหม
แล้วแต่นะ
หมดแล้ว ดูดของเขาหมดหนึ่งอันเลย